พุทธังอภิปูชยามะ
คุณาภรณ์รองเจ้าคณะภาคสิบสี่
เอาหน้าออก
หมู่บ้านรักษาศีลห้า ในคนประเทศ
อภิปูชยามะ อิมินา
กันมากทีเดียว
พุทธัสสะ นะโมตัสสะโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังติสรเนนะสห ปัญจสิมะยังพันเต วิสุงวิสุง
มิ
ตติยัมปิพุทธัง
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสั
นะโมตัสสะภะคะวะโต ยันติ สีเลนะโภ
มณีสิกขาปะทังสมาธิ
หน่วยงานหน่วยงานจับไปยังอ่ะ